ค่ะกราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ พ้อกันคลิปแรกเนาะค่ะก่อนเที่ยงนิดนึงเนาะพี่น้องมื้อนี้เนาะ นะคะก็จะมาลงสามนอยมัดรวมให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะค่ะกะเทียมมันเข้าเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะเมื่อวานก็ มาแต่เด่นซื่อๆเนาะพี่น้องเนาะถ้าไปสามตัวตัดก็ ก็มันจะไปถูกรอบบ่ได้คือตัวเจาะไว้เนาะค่ะก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อค่ะ นะคะกราบขอโทษขออภัยกะ มื้อนี้เป็นมื้อวันที่ยี่สิบเนาะพี่น้องเนาะค่ะสำหรับลาวพัฒนามื้อคืนก็หลุดเด้อค่ะพี่น้องนะคะต้องกราบขอโทษขออภัยแล้วก็ กราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ ค่ะ ก็ คิดดีพูดดีทำดีเป็นศรีแก่เจ้าของเนาะค่ะ การคิดบ่ดีพูดบ่ดีออกไปก็เท่ากับว่า อ่าประจานตัวไผมันคนนั้นๆล่ะเนาะพี่น้องเนาะก็บ่เป็นหยังอ่าก้าวข้ามเนาะค่ะถือซะว่าของน้ำเนาะพี่น้องเนาะนะคะ ก็บ่เป็นหยังค่ะเจอทุกคนนะคะเจอทุกคนอ่าทุกช่องเนาะค่ะ ก็ต่างคนก็ ก็ต้องก็ต้องออกมาพูดบ้างเนาะค่ะเพราะว่า อ่าคุณอยากมาพูดจั่งใดว่าจั่งใดก็ได้มันก็ไม่ใช่เนาะค่ะ อ่าพวกเรายูทูบเบอร์เราก็มีหัวจิตหัวใจมี มีรักมีโกรธ มีพอใจบ่พอใจ อดพอแรงแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อ่าต้องเข้าใจบรรดายูทูบเบอร์นำเนาะค่ะเพราะว่า การที่เราหรือช่องใดช่องหนึ่งจะมาเฮ็ดให้ถูกใจคนหลายๆคนมันก็เป็นไปบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ นะคะถ้าบ่ชอบก็ผ่านเท่านั้นล่ะค่ะพี่น้อง การให้กำลังใจกันและกันก็เป็นบุญเด้ค่ะ ก็เป็นบุญอีกอย่างหนึ่งคือกันบ่แม่นอย่างหนึ่งเลยล่ะค่ะเป็นบุญใหญ่เลยล่ะค่ะพี่น้องนะคะ ก็บ่แม่นว่าเราคิดจั่งซี้เราจะเว้าออกไปโดยที่อาจจะไปทำร้ายจิตใจความรู้สึกของไผก็อย่าล่ะขอฉันพูดออกไปแล้วฉันถูกฉันสบายใจ ฉันก็พอแล้วมันบ่ได้เดะพี่น้อง เพราะว่า มันต้องอยู่ร่วมกันสร้างสรรค์สังคมไปนำกันค่ะ ในเมื่อคุณคิดว่าเอ้ยมันบ่ใช่เด้อนี่ เอาการที่จะพูดออกไปนี่มันจะไป ไปขัดกับสิ่งอ่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างกับความรู้สึกกับหลายๆคนบ่ ควรจะหยุดตัวเองเดะพี่น้องนะคะ การที่เว้าออกไปสร้างให้คนเสียอ่าขวัญเสียกำลังใจสิ่งที่เว้าของเราบ่ได้ถูกเสมอไปเดะค่ะ แม้แต่ตัวแอดเองก็บ่ได้เว้าก็บ่ได้ว่าเจ้าของถูกตลอดไปทุกคนมีผิดมีถูกค่ะ เพราะฉะนั้นอ่าดูที่เจตนาพี่น้องนะคะดูที่เจตนาเด้อค่ะ นะคะ การให้กำลังใจคนอื่นนี่คือบุญชนิดใหญ่เลยล่ะค่ะ บางคนอาจจะกำลังคิดสั้นฆ่าตัวตายนะคะ อ่า เพียงแต่เราไปเว้าให้เขาเปลี่ยนมุมเปลี่ยนทิศทางแล้วก็มีกำลังใจที่จะสู้ขึ้นมานี่โอ้บุญใหญ่พี่น้องลองเบิ่งเด้อค่ะ มันจะ spark ระหว่างอ่า ใจเรากับความรู้สึกเรามันจะ spark กันพี่น้องนะคะ ใจสั่งไปความรู้สึกตอบรับจั่งซี้นะคะ อ่า บางครั้งเนาะค่ะ สิ่งที่เฮ็ดแล้วเฮ็ดคักแล้วก็ถูกมุมมองมาจั่งซี้จั่งซี้ก็เสียกำลังใจก็ก็ต้องอธิบายเนาะค่ะ บางครั้งการอธิบายอาจจะมีอารมณ์และบ่มีอารมณ์ก็อดทนบ่แม่นว่าพวกคุณเข้ามาอยู่จุดนี้แล้วพวกคุณต้องอดทน ให้พวกเราอดทนโดยที่ถูกต่อว่าถูกกระทำฝ่ายเดียวมันบ่ได้เดะพี่น้อง เพราะว่าทุกคนมีความรู้สึกมีอารมณ์มีความถูกต้องมีความผิดหวังคือกันนะคะ สู้ดีช่วยกันสร้างสรรค์สังคมไปนำกันเนาะค่ะ มันน่าจะสวยงามกว่าเนาะพี่น้องเนาะนะคะบ่แม่นว่าพวกคุณเป็นคนสาธารณะแล้วพวกคุณต้องอดต้องรับให้ได้ไม่ใช่ค่ะ มันบ่ถูกต้องนะคะ ค่ะ ไปเบิ่งผลงานของแอดเมื่อวานเนาะค่ะ แอดวางเด่นอยู่ที่ศูนย์กับห้าเนาะค่ะ ห้าก็มารัวๆอยู่พี่น้องห้ามาสองครั้งอยู่เนาะค่ะ โดยที่ศูนย์บ่มาเลยเนาะพี่น้องเมื่อวานนะมาหลักร้อยเที่ยหนึ่งอยู่ตัวละค่ะ วี ไอ พี ก็นับเรานำแน่เนาะพี่น้องเนาะนะคะ ถ้าไปตัดเลนตัวนี้ก็จะเข้าอยู่แต่มันบ่แม่นตัวตรงที่เจาะเนาะพี่น้องเนาะก็บางคนเพิ่นก็ว่าได้จั่งซี้เนาะค่ะแอดถึงเอาขึ้นมาเว้าเนาะพี่น้องเนาะก็กราบขอบบุญขอบคุณสำหรับพี่น้องที่เข้าใจเนาะค่ะแอดบ่ได้อ่าอิหยังก็เพิ่นเอิ้นว่าอิหยังก็ค่ะบ่ได้ดราม่าบ่ได้ใส่อารมณ์บ่ได้แบบรับไม่ได้ คุณต้องถูกอ่าคุณมาอยู่สาธารณะแล้วคุณต้องรับให้ได้สิ มันยุติธรรมบ่ล่ะพี่น้องนะคะ การที่อ่า ผู้ชายนะคะเราเป็นผู้หญิงเนี่ยเอาบ่ต้องยกกรณีของผู้อื่นดอกยกของแอดเมื่อวานเนาะค่ะ เขามาหาว่าเราวางอ่า หลังหวยออกดราม่าหาว่าเราแม่นหลังหวยออก แอดเป็นคนที่มีศักดิ์ศรีของนักคำนวณผู้หนึ่งค่ะพี่น้องนะคะหลุดคือหลุดเข้าคือเข้าใช่คือใช่ไม่ใช่คือไม่ใช่ แล้วคุณเป็นผู้ชายคุณมาใช้วาจาใส่คำที่กระแนะกระแหนต่อว่าลูกผู้หญิงคุณสมควรแล้วเหรอคะ คุณว่าคุณคิดถูกแล้วบ่ฉันไม่ได้เดือดร้อนหรอกค่ะ เพราะว่าฉันสงสารคุณน่ะ โปรไฟล์ของคุณน่ะ เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี พี่น้อง เอฟ ซี ของฉันที่เขาเข้ามาดู เขาจะว่าฉันผิดบ่ล่ะคะ ฉันห่วงคุณนะคะ ห่วงเจ้า เจ้าอย่าประจานเจ้าของนะคะ อุ๊ยอุ๊ยของเจ้าบ่เข้าของข้อยเข้าตั้งว่าพี่จักว่าเท่าใดจ้ะคุณไปโพสต์ที่กลุ่มหวยลาว หรือไม่ก็สร้างช่อง YouTube ขึ้นมาเลยค่ะ การที่คุณเอางานของคุณไปวางในพื้นที่ของคนอื่นน่ะ มันไม่มีมารยาทค่ะ เนาะนะคะ มันบ่มีมารยาทแล้วก็ให้เกียรติเจ้าของ คุณบ่ให้เกียรติผู้อื่นบ่เป็นหยัง คุณต้องควรจะให้เกียรติเจ้าของเด้อนะคะ การที่ไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่นก็คือบุญค่ะ แล้วคุณทำสิ่งนี้คุณคิดว่าคุณจะมีอานิสงส์เหรอคะ การเบียดเบียนคนอื่นที่ใช้วาจา คนอื่นเป็นทุกข์คุณก็คือบาปนะคะ คุณบาป คุณจะเอาอานิสงส์ที่ไหนนะคะ อันนี้แอดบ่ได้ว่าแอดดี แต่แอดไม่ได้เบียดเบียนใคร แอดว่างในพื้นที่ของตัวเองนะคะ กลุ่มหวยลาวก็ได้ เขาเปิดกว้างสำหรับคนที่มีจรรยาบรรณค่ะ นะคะ กลุ่มหวยลาว ถ้าคุณไม่ทำผิดกฎกติกาใดๆ ผิดกฎหมายใดๆ เขาเปิดอ้าแขนรับคุณทุกช่องนั่นแหละค่ะ เพราะว่าแอดเองไปโพสต์ที่ไหนก็ได้ กลุ่มไหนก็ได้ แอดให้ความร่วมมือสร้างสรรค์สังคมค่ะ ไม่ได้ไปทำร้ายใคร ทำร้ายจิตใจใคร กล่าวหาใคร ขอให้คุณคิดไว้ว่าคุณบ่ให้เกียรติคนอื่นน่ะไม่เป็นไร แต่คุณควรจะให้เกียรติตัวเองเด้อค่ะ การที่คุณไปคอมเมนต์อยู่โพสต์ของคนอื่นน่ะ สมาชิกเพื่อนพ้องน้องพี่ที่เขามาคอมเมนต์กับคุณนั่นน่ะ เขาจะหันประเด็นไปที่คุณ ไม่ใช่หันหันประเด็นมาที่ฉัน คุณฆ่าตัวตายค่ะ เด้อ คิดใหม่นะคะ ยังบ่สาย รักกันไว้เถิดค่ะ เฮาคนไทยนะคะ ฮักกันซอยเหลือสร้างสรรค์สังคม เอาความจริงพูดนะคะ เอาความจริงพูด คุณจะพูดยังไงก็ได้ อ่ะวันนี้หวยเจ้าบ่เข้าตัวนี้ โอ้เขาอยากหัวจนแขวร่อนได้เอาเถอะค่ะ พูดได้ แต่คุณอย่าไปว่าฉันดราม่าหลังหวยออก ไปเปลี่ยนแปลงตัวเลข มันไม่ถูกต้องนะคะ ก็ฝากไว้ให้คิดเด้อค่ะ ฉันเป็นผู้หญิง คุณเป็นผู้ชาย ฉันละอายแทนคุณจังเลยเมื่อวานนะคะ ไม่ใช่ว่าพวกคุณยูทูบเบอร์ พวกคุณมาเป็นช่องสาธารณะ พวกคุณต้องทน มันทนบ่ได้ดอกพี่น้อง แต่เฮาถือกระทำอยู่ผู้เดียวเนาะค่ะ ทั้งๆที่มันบ่แม่นความผิดของเฮาเลยแม่พี่น้อง เนาะค่ะ ถ้าทำผิด โอ้ย ยอมรับเลยพี่น้องนะคะ ผิดข้อนี้ข้อนี้ข้อนี้ไล่มาค่ะ ไอ้ไปรีวิวหลังหวยออกแม่พี่น้องนะคะ ไปไปรีวิวหลังหวยออกหาว่าเฮาไปเปลี่ยนแก้ไขตัวเลขดราม่าหลังหวยออกว่าซั่นก็ก็บ่ได้ใส่อารมณ์ค่ะพี่น้อง เพียงแต่ว่าเรามาอธิบายคนเนาะพี่น้องบ่แม่นเป็นองค์พระพุทธเจ้าเนาะค่ะ พ่อจะบ่มีความโกรธบ่บ่พ่อจะบ่มีควบคุมอารมณ์ได้เนาะค่ะ มันก็ต้องมีบ้างนะคะ เป็นพ่อชายแท้ๆแหมคุณจะมารังแกผู้หญิงออกสื่อจั่งซี้ โอ้ย ข้อยละอยากอายแทนเจ้าพ่อใหญ่เอ้ย นะคะ ไปเลย กลุ่มหวยลาวเพิ่นเปิดกว้าง ถ้าคุณมีจรรยาบรรณพอนะคะ ไปเลยค่ะ ไปวางเลยนะคะ คุณไม่ต้องเอามาวาง อ่า ใต้หน้างาน ใต้ อ่า โปรไฟล์ของคนอื่นมันน่าอายค่ะ นะคะ มันน่าอายนะคะ การทำดีจะมีอานิสงส์สร้างให้เจ้าของเจริญพี่น้อง การทำบ่ดีกับคนอื่นเบียดเบียนคนอื่น คุณอย่าหวังในความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานและครอบครัวค่ะ โว้ยโว้ยโว้ย มื้อนี้คือมาแนวนี้สิบ่มีศูนย์ซะบ่พี่น้อง นะคะ แอดแฮ่งแต่ย้านคนอยู่แหม นะคะ แอดเตือนเจ้า แอดฮักเจ้าเด้ แอดจั่งออกมาเตือนเนาะค่ะ หวังดี เห็นบ่หลายๆคนมีผู้เตือนเจ้าบ่ นะคะ แอดหวังดีจะต่อเจ้า อย่าคิดจั่งซั้นเด้อค่ะ นะคะ มันบ่ถูกต้องเนาะค่ะ มาท้าชกกับผู้หญิงบัดนี้แม้แต่อยากหัวเนาะค่ะ ถ้าคุณเก่งของคุณเข้าค่ะ ฉันยอมรับว่าคุณของคุณอาจจะเข้า แต่ฉันบ่เห็นบ่รู้ว่าคุณเป็นไผมาจากไส คุณจั่งเอางานมาลง อ่า ใต้โพสต์ของฉัน งานของฉัน พื้นที่ของฉัน แล้วมาใส่ อ่า วาจาบ่ดีบ่ถูกต้องนะคะ คุณเอาไปคิดเด้อ อายุน่าจะหลายแล้วนะคะ ดูแล้ว เข้ามาคอมเมนต์หรือว่าคุณเข้ามาคุณบ่ปากก็ได้ หรือว่ากัดแขนเจ้าของไว้แหมค่ะ มันบ่ดีค่ะ การที่สิไปบุลลีคนอื่น บุลลีบ่บุลลีซื่อๆออกสื่อพร้อมนะคะเมื่อวาน โอ้ย เว้ามาแล้วเหลียโตนเจ้าพ่อใหญ่เอ้ย ไปค่ะ พอแล้วเนาะ ถือว่าเป็นห่วงเด้อค่ะ เป็นห่วงในความที่เจ้าบ่ห่วงเจ้าของเนาะ นะคะ แม่นตัวหนังสือบ่ไปนำกันเลยพี่น้อง ศูนย์ นะคะ การชื่นชมแสดงความยินดี และร่วมยินดีกับคนอื่นที่เขาได้ดี มันเป็นความสุขทั้งสองฝ่ายนะคะ เป็นความสุข ฉันยังบ่ได้อะไรเลย คุณอย่าเพิ่งมาคิดเถาะ ฉันยังบ่ได้ อ่า ทันสำเร็จค่ะ ฉันเพิ่งเริ่มนะคะ นะคะกะสำหรับคลิปนี้ฟาดไปสิบสองนาทีต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อค่ะนะคะ จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะคนบ่ตายเนาะค่ะ นะคะกะ ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อค่ะโฟกัสไปที่ตัวเลขพี่น้องคลิปนี้นะคะ อ่าสำหรับคลิปนี้เดินทางมาถ่ายคลิปแล้วขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ